กราบนิมนต์พระอาจารย์สนทนากับญาติโยมสักเล็กน้อยค่ะจะเรียนตอนญาติโยมทุกคนเนาะวันนี้เราเรื่องของสกทาคามีนะที่เป็นเรื่องที่เราจะแจกวันนี้นะขอแถมไปเลยนะนเนาะต่อเนื่องนะดีค่ะว่าบริษัทอยู่กันพร้อมแนละ้วนะเราเห็นว่าปีนี้ก็สีสันเหมือนเดิมสีสันเขียวเหลืองแดงขาวเนี่ย มาจากที่ผู้เจ้าทรงบัญญัติว่าเทวดาชั้นกรรมพกเนี่ยเขาจะมีผิวพันธ์เขียวอาพรเขียวเครื่องประดับเขียวผิวพันธ์แดงอาพรแดงอาพรคือเสื้อผ้าเครื่องประดับแดงนะแล้วก็ผิวพันธ์เหลืองอาพรเหลืองเครื่องประดับเหลืองแล้วก็ผิวพันธ์ขาวอาพรขาวเครื่องประดับขาวนะอ่านั้น นี่คือสีสีของเทวดาชั้นกร,รมภพนะดังนั้นเทวดากรรมภพจะมีสี่สีอย่างนี้เราก็ใส่สีตามที่ผู้เจ้าทรงบัญญัติแล้วผู้เจ้าบอกให้พิกุดูว่าถ้าเธออยากรู้ว่าเทวดาชั้นดาวดึงเนี่ยเขาแต่งกายกันประมาณไหนให้ดูเจ้าฤชวีที่กําลังเดินทางมาหาตถาคตเนะี่ยก็จะมีกลุ่มของเจ้าฤชวีกำลังเดินทางมาแล้วก็พวกนี้ก็จะ ทาผิวพันุ์เขียวเหลืองแดงขาวเหมือนกับเทวดาชั้นดาวดึงเลยแล้วก็เครื่องประดับเขาก็แบบนั้นนะอ่าเนี่ยดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นว่าเราพยายามทําตามพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสทรงบัญญัติอันน,นั้นเหตุปัจจัยต่างๆเนี่ยจะอิงพระสูตรหมดว่าพระเจ้าทรงตรัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็จะทําตามนะทีนี้ สกทาคามีคือพวกไหนวันนี้เราแจกผังสกทาคามีปีที่แล้วแจกไปแล้วนะแจกเป็นหนังสือแจกหนังสือ,น,สอนะปีนี้จะแจกผังเพื่อให้เราได้เห็นเขาโครงแล้วก็นำไปเผยแผ่ได้ง่ายจะนำคีย์เวิร์ดของผู้เจ้าในแต่ละพระสูตรพระสูตรเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับสกทาคามีมาสกทาคามีเป็นอริบุคคลขั้นที่สองที่ล่าสังโยชตได้เท่ากับโสดาบันนั่นเอง แต่ราคาโทสะโมหะเนี่ยเบาบางลงกิเลสของเขาที่เขากำลังจะละเนี่ยก็คือส่วนของทิพพากาม,มากามอันเป็นทิพนะแล้วที่พระเจ้าบอกว่าเขาจะกลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวอันนี้แหละคือเคลชันมาที่เราจะสงสัยว่าอันเนี้ยอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนโลกนี้คือโลกไหนเราก็สืบค้นไปจนกระทั่งเจอว่า โลกที่สกทาคามีจะกลับมาเกิดก็คือเทวดากามภพเท่านั้นนะเทวดารูปภพอรูปภพไปไม่ได้เพราะติดเรื่องสังโยชน์ที่เขาเป็นกามโยคะกามกามมโยคะยุตโตยังประกอบอยู่ด้วยกามนะดังนั้นเขาขึ้นไปรูปภพไม่ได้อรูปภพไม่ได้ ติดด้วยสังโยชน์แล้วติดด้วยสมาธิถามว่าไปด้วยสมาธิในแบบปุถุชนได้ไหมเพราะปุถุชนก็ทําสมาธิขึ้นไปเป็นเทวดาชั้นรูปอรูปได้แต่ไปไม่ได้พเพราะพระุทธเจ้าบอกว่าสกทา,าคามีมีกําลังสมาธิแค่มัตตโสการีคือแปลว่าพอประมาณดังนั้นสกทา,าคามีตะกายขึ้นพบสูงไม่ได้คือร,อรูปประพบกับรูปรประพบแต่พบที่เขาพ้นแล้วคืออะไรคือนรกกับเนตรชานเปลววิสัยเพราะเขามีคุณสมบัติเท่ากับโสดาบัน เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรกนะก็เหลือมนุษย์กับเทวดากรรมภพสองอันว่ามาวัดกันว่าเขาจะไปเกิดที่ไหนแต่ปรากฏว่าโซดาบันเนี่ยเป็นผู้ที่ยังอยู่ในกามและโซดาบันเก่งที่สุดคือเอกพีชีเอกพชเนี่ยเขาเกิดในมนุษย์คราวเดียวเมื่อเขาเกิดในมนุษย์คราวเดียวเนี่ย แล้วอินทรีย์ของอินทรีย์คือกําลังของสกทาคามีจะไปเท่ากับโสดาบันเอกพิชีไม่ได้ดังนั้นเขาต้องเลยส่วนที่เลยจากมนุษย์แต่ไม่ถึงพรมก็คือเทวดากรารมพภดังนั้นนี่คือพบเดียวมีตัวอย่างใช่ไหมวันลองโชว์หน่อยอขอโชว์นิดหนึ่งนี่คือผัง สกทาคามีเราก็จะโยงบุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกมาซึ่งพระเจ้าจะบอกตั้งแต่ว่าคนบางคนเนี่ยตกน้ำคราวเดียวแล้วจมเลยพวกนี้ทำกุศลอย่างเดียวเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็ไปอบายอย่างเดียวผุดขึ้นอันที่สองขุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมพวกนี้ทำกุศลได้นิดนึงแล้วตกต่ำลงไปต่อไม่มีกำลังรักษากุศลเอาไว้พวกที่สามทำกุศลแล้วนะ คงไว้ได้แต่ไม่ก้าวหน้าแต่ไม่ตกต่ำทรงทรงอยู่ได้นะพวกนี้ก็เป็นบุคคลผู้ที่ตกนามแล้วลอยตัวอยู่ได้อีกพวกหนึ่งเนี่ยลอยตัวแล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งพวกนี้พระองค์บอกว่าเป็นโสดาบันเพราะเราเนี่ยจะไหว้เนี่ยไม่ใช่ว่ายออกจากฝั่งเราต้องไหว้เข้าหาฝั่งดังนั้นโสดาบันเนี่ยแค่เหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่งรู้ทิศทางแล้ว นั่นคือเขาเข้าสู่สมาธิฏฐิตกกระแสเนี่ยได้แค่นี้ยังลอยตัวอยู่และเห็นฝั่งจากนั้นพอสกาธาคามีปุ๊บพวกนี้ไหวยไหว้เข้าหาฝั่งละเป็นบุคคลที่ไหวยน้ำนี่ตอนนี้เรากำลังสนใจตรงนี้พวกไหว้เข้าหาฝั่งนะตกขราวเดียวจมเลยผุดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วจึงจมผุดขึ้นแล้วลอยตัวอยู่ผุดขึ้นลอยตัวอยู่แล้วเหลียวดูรอบๆแล้วเห็นฝั่ง บาลีใช้สามคำลอยตัวอยู่ได้เหลียวดูรอบๆและเห็นแจ้งเห็นแจ้งคือเห็นฝั่งนะนะพวกนี้สกาธาคามีคนว่ายน้ำไม่ใช่คนลอยตัวดังนั้นอินทรีย์ของสกาธาคามีคามีนั้นเลยโสดาบันนะในเมื่อโสดาบันเนี่ยเป็นมนุษย์คราวเดียวเอพีชีเก่งที่สุดแต่สกาธาคามีต้องเก่งกว่าเอพีชีดังนั้นเขาต้องเหนือกว่าโสดาบันภพภูมิที่เขาเหนือกว่า แล้วเหลืออยู่ขวางกัน้นก่อนจะถึงความไม่มีกามก็คือเทวดาการรมมาพบดังนั้นงานของสกทา,าคามีคือทําลายกรมอันเป็นทิพย์การมันเป็นทิพย์ถ้าเป็นสกทา,าคามีในมนุษย์คืออะไรคือการทําลายความคิดความคิดในทางกามขึ้นมาปุ๊บทิ้งทิ้ง,ท,งทิ้งตลอดพวกนี้สกทา,าคามีเดินทิ้งความคิดลนะนะอ่าเป็นอย่างนี้จากนั้นก็เป็นอนาคามีคือพอสิ้นกามพวกเนี่ย กามโยคะวิสังยุโตวพวกจะเป็นอนาคามีแล้วก็สุดท้ายคืออาราณ์นะอมีเราก็อันนี้เป็นพระสูตรที่เกี่ยวข้องพบที่สกทา,าคามีไปไม่ได้กับพบที่ไปได้แล้วก็ชั้นต่างๆนะอันนี้เราจะได้รับแจกวันนี้นําไปศึกษาแล้วก็เผยแผ่ประกอบกับหนังสือที่เราได้รับไปปีที่แล้วได้ส่วนพังจิตมโนวิญญาณ ถูกต้องเหมือนเดิมแต่เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปให้แน่นขึ้นจะเห็นว่าข้อมูลยิ่งเจอยิ่งแน่นและก็จะสอดรับไม่มีการขัดแย้งกันนะ,นะอันนี้มีสองหน้านะมีสอหน้าอันนี้จะเป็นระบบสังสารวัตรทั้งระบบอันนี้ใช้ประมาณ30กว่าพระสูตรในการเชื่อมโยงกันดึงคีย์เวิร์ดมาอันนี้เป็นระบบที่ อสังคตาธาตุหรืออสังคตะเป็นธาตุเดิมที่พวกเราทุกคนเป็นแต่นั้นความเป็นตัวตนของเราเนี่ยเวียนว่ายในสังสารวัตเนี่ยกามาพบรูประพบรูปรพบเนี่ยนะคราวนี้โชคดีได้าเป็นมนุษย์กันซึ่งเกิดได้ยากมากก็ยึดถือเป็นตัวตนได้แค่ร้อยกว่าปีพวกเราก็ต้องตายตายไปเสร็จปุ๊บสัตว์ยึดมโนจิตมโนวิญญาณเป็นหลักสัตว์ก็จะยึดมโนดวงใหม่ มนุดวงใหม่จะมีอาการเหมือนแสงที่พระเจ้าตรัสสุริเยที่ส่องเข้าไปทางเลือนนะของชาวบ้านเนี่ยปุ๊บก็จะมีอาการโน้มไปกระทบกับฉากคืออารมณ์เกิดเป็นวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณปรากฏคือจิตเกิดจิตผูกติดกับอารมณ์นะสร้างพบสร้างอัตภาพขึ้นมาดังนั้นถ้าเป็นการเกิดใหม่ตรงนี้ จิตสุดท้ายเราเกาะอารมณ์ใดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัต,อตภาพที่มีส่วนแหน่งบุญก็ดีมีส่วนแหน่งอบุญก็ดีแต่นั้นพระเจ้าจึงให้เราระวังความคิดให้มากถ้าคิดอกุศลปุ๊บนี่พระพระเจ้าบอกรีบทิ้งให้ไวที่สุดเหมือนไฟกําลังลุกไหม้พรงเสื้อผ้าเรานะ,นะอันนี้ดังนั้นเราก็จะทราบวิธีในการที่จะใช้ชีวิตของเราเพื่อให้ได้คติที่ดี จนสุดท้ายเนี่ยปรนิพาน,น,นดังนั้นงานงานที่จะเป็นอริบุคคลเนี่ยเป็นช้อยเลือกไม่ได้ละเน้นว่าต้องทำชาตินี้ต้องเป็นอริบุคคลให้ได้เหตุผลเพราะถ้าไม่ได้เนี่ยผู้เจ้ายืนยันว่าเราต้องไปเกิดในทุกขติอีกแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้อริบุคคลหรือมีข้อธรรมคุณสมบัติที่เพียงพอต่อการ บรรลุธรรมในภพหน้านะถ้ายัางไม่ได้เนี่ยต้องไปวนในสามคติข้างล่างอีกคือนรกตําเหนิงสารเปลวิสัยซึ่งมีปริมาณสูงมากนะคือเท่าดินมหาปตพีผู้ที่รอดเนี่ยมีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนะแล้วก็พระเจ้าเราพูดผิดไม่ได้ด้วยนะพระเจ้าเราพูดหลุดออกจากปากแล้วเนี่ยตรงจริงตลอดการเป็นอากาลิโกนะนี่เรื่องจิตมโนวิญญ,ญาณผังเดิมยังใช้ได้อยู่นะแต่ผังใหม่นี้จะ เพิ่มข้อมูลให้แน่นขึ้นนะานจากนั้นก็เป็นผังอนาคามีเหมือนเดิมเพียงแต่พับแล้วก็ผังภพภูมิเหมือนเดิมนะเพียงแต่เราพับนะทำเป็นแผ่นพับเพื่อให้นะอาสาสมัครรัตนห้านั้นทำงานได้ง่ายขึ้นนะความเป็นรัตนห้าก็คือแก้ว5้าประการที่หาได้ยากในโลกคือคนที่ เผยแผ่คำตถาคตพระองค์บอกรัตนหะ้าหนึ่งตถาคตอรันตัสสมาสัมบุทธธะเป็นรัตนหะ้าสองผู้ที่ประกาศคำตถาคตหรือผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้ว 3. ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม4ผู้ที่รู้แจ้งในคำของตถาคต5ผู้มีความกระตันยูกระตะเวทีนะาบุคคลนี้เป็นแก้ว5ประการที่หาได้ยากในโลกนะและนอกจากนั้นคนที่ ประกาศคำตถาคตหรือแสดงทมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยยังจัดเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามพวกคือหนึ่งพระพุทธเจ้าสองผู้ที่ประกาศคำตถาคตสามผู้ที่มีความกระตันอยู่กระตะเวทีนะคนที่จะกระตันอยู่คือรู้คุณคนและกระตะเวทีคือตอบแทนคุณคนเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าหาได้ยากในโลกเหลือเกินดันงนั้น ภูมิของคนกะตันยูเป็นภูมิของสัพบบุรุษและเป็นสุขติภูมินะคนที่มีความกตันยูจะไปสู่สุขติฟังกี่ทีก็ยังไม่เบื่อถ้าผู้เก่าเราก็จะเป็นเรื่องซ้ําๆแต่คำพระเจ้าเนี่ยฟังซ้ําได้และพระเจ้าให้ฟังซ้ําจะได้แง่มุมที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆและถ้าเราเคยเสพครบเราจะรู้สึกว่าแปลก ว่าคำพูชเจ้าเนี่ยยิ่งอ่านยิ่งยิ่งชอบยิ่งประทับใจแล้วยิ่งได้ข้อมูลที่ลึกดังนั้นจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยติดนะติดที่จะอ่านแล้วก็ฟังแต่คําพรนะผเจ้าแล้วก็อาน,นิสง์อย่างที่หลายๆคนได้ประจักษ์วันนี้นับน่าจะนับว่าเป็นเป็นหลายร้อยแล้วก็อาจจะหลักพันที่ได้ผลจากความเป็นอากาลิโก ในคำของพระศาสดาคือในช่วงมรณะกาเลถ้าผู้ใดได้ฟังคำของพระองค์สังโยชธาเบื้องต่ำจะสิน้นนะสังโยชธาเบื้องต่ำสิ้นแล้วได้อะไรพระพุทธมีพระภาคบอกว่าคติเขาจะมีเจแบบเรียกว่าปุริสคติเจ็ดปุริสคติเจ็ดเนี่ยหแบบปรินิพานปรินิพานเฉือนเวลากันนิด,น,ด,น,ดน่อยห พวกแรกเรียกอันตราปริพายีพวกสองเรียกอุป,ปหัจจะปริพายีพวกสามเรียกว่าอสังคาระปริพายีพวกสี่คือสสังคาระปริพายีพวกต่อมาคืออุดทังโสโตอคณิทคามีแย่ที่สุดอินทรีย์อ่อนที่สุดคือไปเกิดในสุทาวาสชั้นที่ห้าสุทาวาสภพบเนี่ยเป็นภพบที่ไม่มีปุถุชนไปเกิดจะมีแต่อริบุคคลเท่านั้นนะดังนั้นจะไปเกิดในชั้นที่ห้า คือชั้นสุทธาวาสเป็นชั้นที่สั่งโยธาเบื้องต่ำสิ้นบาลีใช้คําว่าปัญจน,นางโอรัมพาคิยานางสัญโยชนานางปริคยาห้าเบื้องต่ําสังโยตสิ้นตรงๆเลยนะอ,อันนี้ก็คือผลใหญ่อาน,นิสงส์ใหญ่ที่พวกเราจะได้รับจากการเสพคบคําของาศาสดาเราเองนะนั้นไม่ใช่คําของใคร ในหนังสือซีดีเราจะไม่นำคำของใครนอกจากของพระศาสดาแล้วเราก็มีไทม์ไลน์ให้ข้างหลังหนังสือว่าที่มาที่ไปของคำในหนังสือเนี่ยมาจากไหนถอยไปจนถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราษนะเราจะมีประวัติศาสตร์ที่เป็นข้อมูลจริงณนะปัจจุบันนี้นะถ่ายรูปไปให้ดูเสร็จนะแล้วก็จะ บรรจุลำดับการสืบทอดพุทธวจนะเนี่ยเข้าอยู่ในด้านหลังหนังสือด้วยว่าทุกเล่มเลยอ่าทุกเล่มจะมีให้ทุกเล่มแล้วก็จะมีความสําคัญในคําพระศาสดาว่าสิบเหตุผลนะที่พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าเออทําไมต้องฟังคําพระองค์นะอ่ะาการหลุดพ้นเนี่ยต้องฟังคําพระองค์อย่างไรนะอืมอันนั้นก็ใช้ได้ดีในการที่จะไปเผยแพร่นะ,ะในการไปเผยแพร่นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่เผยแผ่ก็ให้พิจารณาดูกาละอันควรนะตามกําลังนะตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเราก็มีหน้าที่บอกเท่านั้นบอกบอกบอกไปเรื่อยๆนะนะให้เขาได้สดับให้เขาได้ยินได้ฟังตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งะถาวัตถุ1ิอย่าง กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแลนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะกก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทําวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ